ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม ครับวันนี้อยู่กับเราครับผมช่องพลายชัยมงคลอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ของทีมงานท่าทรายของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอะไรเดี๋ยว ผมจะพาพี่น้องไปดูเลยครับนะครับ ครับก็คงจะพอเดาออกนะครับ ว่าเป็นกิจกรรมอะไรครับผม ครับผม วันนี้สนามเป็นสนามแบบธรรมชาติครับ สนามริมฝั่งมูล ช่วงนี้กำลังวอร์มอยู่ครับผมออกไปแล้วครับคุณเงินครับ ถือลูกบอลไปแล้วกลางสนามแล้วครับผม จะทำยังไงดีครับคุณเงินครับ ต้มครับ ต่อไปก็จะเป็นการเตะจริงแล้วนะครับพังดาวกับภัยภูผาครับ เป็นคนจับฉลากเลือกเขียนลูกก่อนครับภูผาครับภูผาได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกก่อนภูผาเดินเข้ามาแล้วครับภูผาเตะมาเอาไปแล้วครับอ้าวภูผาเดินไปแล้วชัยมงคลชัยมงคลเห็นบอลไหมชัยมงคลเตะโอ้ออกนอกสนามไปแล้วไปแล้วครับคุณเงินพาลูกบอลไปแล้วครับ โอ้ยหลุดมือไปแล้วครับภูผาภูผาตั้มประตูว่าไงประตูโอ้ประตูน้องส้มจับได้ประตูเขี่ยครับบอลประตูน้องส้มเขี่ยเขากลัวตัวเองครับ ได้1-0แล้วครับฝั่งภูผาครับ1-0ครับผ่านไป น้องส้มครับมือกาวของเราครับทำเข้าประตูไปแล้วครับ1ลูกครับ มาดูประตูของเราฝั่งนี้ครับประตูนี้ฝั่งนี้3เชือกเลยครับผม
มีแต่รถถังใหญ่ๆเลยครับ
มีแต่รุ่นบิ๊กๆเลยครับประตูเราครับ อ้าวกลางสนามก็ชุลมุนกันอยู่นะครับช่วงนี้ครับ เอามาแล้วครับขันเงิน ขันเงินถือบอลมาแล้วมากลางสนามแล้วครับคุณเงินทำยังไงขันเงิน เอาชัยมงคลได้แล้วครับได้มงคลได้บอลแล้ว ชัยมงคลทำบอลออกนอกสนามไปแล้วครับ ภูผาได้ลูกอีกแล้วครับ ภูผาทำยังไงครับภูผาว่าไง ภูผามาแล้วภูผา น้องส้มได้บอลแล้วครับน้องส้มได้บอลแล้วครับวิ่งไปกลางสนามแล้วครับ เอาบอลหลุดมือครับ ภูผาจับได้ภูผาว่าไง ภูผาจับบอลได้แล้วเอ้าหลุดมืออีก ชัยมงคลครับชัยมงคลได้บอลแล้วชัยมงคลชัยมงคลทิ้งเข้าไปครับยังไม่เข้าครับ ชัยมงคลยังได้บอลอยู่ครับชัยมงคลยังได้บอลอยู่ถือบอลมาแล้วถือบอลมาแล้วครับ ชัยมงคลชัยมงคลทำไง ชัยมงคลทำไง เตะเข้าไปแล้วครับ ลอดวางขาผู้รักษาประตูเข้าไปแล้วครับ2-0แล้วครับ ประตูรถถัง2คันครับแต่รักษาประตูไม่อยู่ ครับก็เป็นกิจกรรมสนุกๆของวันนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวนะครับ ครับก็หมดเวลาแล้วครับ สำหรับ ทีม ภูผาครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ3-0ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีไว้แค่นี้นะครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพระชัยมงคล ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านทุกท่านนะครับจากใจจริงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ